iPhone อยู่ดีๆเน็ตก็ช้า สัญญาณก็ขึ้น 5G นะครับ แต่ว่าไม่โหลดไม่ไปไหนเลยนะครับ แก้ยังไง คลิปนี้ครับ พี่เอกเจอปัญหากับตัวเอง แล้วพี่เอกก็ลองไป reset network นะครับ ก็ไม่หายครับ สุดท้ายพี่เอกก็เลยตัดสินใจโทรไปที่ศูนย์บริการนะครับ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่นะครับเช็คสัญญาณเขาก็บอกว่าสัญญาณปกตินะครับ เราทำตามที่เขาบอกนะครับ มันก็ไม่หายอยู่ดีนะครับ แล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ทางวิศวกรเครือข่ายนะครับติดต่อกลับอีกทีหนึ่งแล้วทางวิศวกรของเขาเนี่ยติดต่อกลับมา เขาก็แนะนำให้ทำหลายขั้นตอนเหมือนกัน ซึ่งพี่เอกก็ไม่เคยเจอมาก่อนครับ เป็นความรู้ใหม่ แล้วก็สุดท้ายนะครับมันก็ใช้ได้ แล้วก็วันนี้พี่เอกจะมาแชร์ให้พวกเราฟังครับ เริ่มจากไปที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปปิดที่ Wi-Fi ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่ตั้งค่าอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ไปเลือกที่ cellular ครับ แล้วก็ให้เราปิดข้อมูล cellular ครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปที่ตัวเลือกข้อมูล cellular ไปที่เสียงและข้อมูลนะครับ ตรง 5G อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนสลับนะครับ เป็น 4G แล้วก็กลับมาที่ 5G อัตโนมัติแบบนี้เลย เสร็จแล้วถอยกลับไปนะครับ ไปที่โหมดข้อมูล แล้วก็กดไปที่ตรงมาตรฐานนะครับ แล้วก็สลับเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ก็คือสลับไปที่อนุญาตข้อมูลเพิ่มเติมบน 5G แล้วก็กลับมาที่มาตรฐานเหมือนเดิม แล้วก็ย้อนกลับไป แล้วก็ย้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ให้พวกเราเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับเลื่อนลงไปเลยครับ จนถึงล่างสุดนะครับ ไปจนถึงเจอคำว่า reset สถิตินะครับ อ่ะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด reset เลยครับ หลังจากนั้นให้ถอยกลับไปนะครับ จนไปที่หน้า setting นะครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไปครับ แล้วก็ไปตรงที่ ถ่ายโอน หรือ reset iPhone นะครับ เสร็จแล้วกด reset ข้างล่างครับ แล้วก็เลือก reset การตั้งค่าเครือข่ายนะครับ แล้วก็กด reset การตั้งค่าเครือข่ายเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังที่ reset เสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าปกตินะครับ อ่ะ ทีนี้พี่เอกก็จะไป test เน็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองดูครับปื๊ดโห เร็วปี๊ดเลยคันนี้ แบบนี้เลย โคตรแรง <laughs> แต่ว่าในขั้นตอนของการ reset network นะครับ ตัว password ตอนเราต่อ Wi-Fi ไว้แต่ละที่นะครับ ก็อาจจะต้องใส่ password ใหม่